สวัสดีครับเอฟ
สวัสดีครับเอฟ
ซีทุกท่านครับกลับมาพบมาพ้อกันกับเฮาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ
ซีทุกท่านครับผม ครับ
อ่าซึ่งวันนี้เฮาก็มาอยู่ที่บ้านน้องแฝดตอนนี้ก็เวลาเที่ยงพอดีเนาะ
ครับ
หมากับเฮามาพอดีอ่า
<laughs>
ซึ่งก็ได้บรรยากาศมาคือกัน
เออ
เพราะ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนบอกว่าตั้งชื่อช่องไม่ในเปียงแอดว่าสั่น
ฮะฮะตั้งบอกให้เขาส่งที่ส่งไหม
เออตั้งชื่อช่องไม่คอยก็เลยหาซื้อมาให้แล้ว
บ่
เออ
โอ้ยว่าจังไหนน่ะ
ฮะ
สิตั้งจะว่าจังไหน
ของเจ้าน่ะขั้นปากอยากเว้า
<laughs>
ของคอยนี่ปากหมาพาโศก
โอ้ยหน่อยอะ
ให้มันเตียกใจ เอฟ ซี ซะ
ว่าไปทั่วแล้วบัดนี้
อ่า อ่า
แต่ว่าคำผ้าเบาๆได้ไหม
อ่า
เออ
อ่า
คำผ้ามาสวกเบา
อ่ะอันนี้ก็เว้าเรียนเว้าหัวเนาะพ่อพี่น้องเนาะบัดนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่องในส่วนของเลขน้องแฝดงวดว่างหนึ่งนี่เข้าตรงๆที่ศูนย์ห้า
ครับ โอ้จัง
หนึ่งศูนย์ห้ากำข้าวสารเนี่ย
ครับ
เด็กน้อยมหัศจรรย์กำข้าวสารกำทีเดียวได้หนึ่งร้อยห้าเม็ดซึ่งผู้นับก็คือเซียนน้อยพารวย
เออ ครับมาบ่มือนี่
มาตัว
บ่
ต้องให้เซียนน้อยนับพวกเราดิ
แหกเส้นหน่อยนะคือเก่า
แม่น
ผมเบิ่งเรานับอยู่ดิเราเขียนทีละสองเม็ดก็มีดิ
บ่
นับถือบ่
เอาเรานับครูเตียละครูดิ
บ่โอ
เออเรานับเตียละค้รูสองสี่หกแปดเนี่ย
สองสี่หกแปดเอา
อ่านั่นเห็นว่าเมื่อนี้ก็น้องแฝดน้องแฝดว่างไปนี่
ว่างอยู่ค่ะ
ว่างแล้วเนาะน้องแฝดว่าง
ๆมาแล้วครับ
เมื่อกี้เขาเขาทั้งบนทั้งล่างมันมาค่ะ
แล้วเดี๋ยว จังน้อยก็สิพาเข้าไป
แม่นวันนี้เขาทั้งบนทั้งล่างถูก
ว่าวันนึงเขาบนล่าง อืม
เข้ามาสองรอบดิ
มาสองรอบรอบแรกเขา
ห้าสาม
ห้าสามเข้าเข้าล่าง
ล่าง แมน
งวดที่สองเข้าศูนย์หาบน
เข้าศูนย์ห้าบน
เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าในส่วนของน้องแฝดนี่ก็มดแดงกัดเลยนะครับในส่วนของน้องแฝดนี่ก็น่าติดตามมากๆครับมาไต่ย่างมาไต่ไทยไก่ไต่หอมม่วงเนาะมดแดงไหลก็ยังนี่มดแดงก็ได้
แต่ว่า เอฟ ซี ถามมาตั้งแต่ต่องวดแล้วดิ
อืม
ไปน้องแฝดเราไปว่าสั่น
แม่นบ่
เลขออกปุ๊บส่งไอ้นี่มาเลยส่งข้อความไปคอมเมนต์มาเลย
บ่ บ่
ไปหาน้องแฝดมาไปว่าสั่น
ไว้เรียกหัวก็ออกเนาะให้โอกาสได้ไหมเว้ยสิโพดโพดอะไรสันเนาะ
ครับ
บ่แม่นให้โอกาสเท่านี้เข้าไปตอนไหนก็ได้ แต่ว่าในส่วนน้องแฝดอ่าบางบางที่เพิ่นก็เด็กหน่อยเพิ่นก็อยากรับอยากนอนเนาะ
เออ ครับ แมนแมนแมน
อยากง้อแงอยากแอวแน่จักหน่อย
ครับ
อืมการแล้วมื้อนี้ก็ได้ที่เด็ดแน่นอนสำหรับน้องแฝดเฮาสิมาสองเที่ยนี่ก็คือเที่ยวแรกที่เฮามาเนาะ
ครับ
ก็สิมาโค้งสุดท้ายอีกที่นึงถ้าเที่ยเข้าบนล่างคือจังหวัดวังนึงหั่น
แมน ครับ
ก็ให้จับตามองจับตาแนมดีๆ
ครับ
มื้อนี้สิมีสองก๊อก
สองคุณบอก
กำข้าวสาร
ครับ
แล้วก็กำหมักหลอด
บักหลอดน้ำ
บักหลอดด้วย
อ๋อ
อืม
แต่แต่หนึ่งศูนย์ห้านี่ข้าวสารหรือบักหลอด
อ่าหนึ่งศูนย์ห้านี่ข้าวสาร
ข้าวสาร
อืมเดี๋ยวคือเขาเขาข้าวสารทุกทุกครั้งนั่นแหละ
ครับ
อ่าเข้ามางวดก่อนนี่สองครั้งก็คือเขาข้าวสารทั้งหมดบักหลอดว่าเขา
ครับ
บักหลอด
ก็บักหลอดไปออกน้อยบาทนี่
ขอห้าน้อย
เอาบ่เขาจังไหนสัน
ฮะ
เขาตัวคันว่าสัน
เอาเฮาเฮาช่องเฮานี่คือเป็นแนวทางรัฐบาล
เป็นหลัก
เนาะเป็นหลัก
ครับ
เฮาก็เลยว่าคันเขาห้าน้อยนี่อยานับถอห้าน้อยมือหนึ่งออกสามทีเทียผุนเนาะ
อืม
เริ่มแต่ห้าน้อยทราบนากิจผุนมา
พูดนะ
จนหอดน้อยจนไปหอดเล่า
อืม อืม
อันนั้นชามนากิจก่อนเลยเหรอ
อ่า
เออ
เอา
ตัว
แต่ว่า เฮารัฐบาลเป็นหลักก็จริงอยู่แต่ว่าถ้า
อืม
เอฟ ซี ผู้ใดมักตัวเลขสิเอาไปต่างประเทศเฮาก็บ่บ่ขินเพิ่นเด้
เอามันเปลี่ยนอย่างสั้นเพราะว่าตัวเลขที่เข้ามาเอาเนี่ย
เออ
บางที่คนบ่มักอ่ารัฐบาลมันบ่
ครับ
อ่าบ่มักรัฐบาล
เดี๋ยว อย่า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 บอกว่าบ่มักรัฐบาลฮะ
ฮะ บ่แม่น ก็หมายน่ะบ่แม่นบ่มักรัฐบาลดอกก็คือว่าอ่าก้อนรัฐบาลสิออกเอาไปซื้อลงทุนน้อยสักวันก็ได้นะโอ้เว้าผิดเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องครับมักอยู่รัฐบาลมักหลาย
เออ ครับอืม
เออ เนาะเว้าผิดกินสิยากเลยนี่แนวนี่เนาะเออเอาบ่เอาหลายหางบ่เสียเวลาทั้งพุ่นน้องแฝดเตรียมถาดข้าวสารถาดบางใหญ่ไว้แล้ว
เออ เออ ครับ ครับเตรียมที่สิกำแล้วมือยังเสียตอนนี้มือยังเสีย
แล้ว เสียดยวงสิยุ่มยับยับอยู่วันขายยังมุม
ครับ
เออแล้วก็เตรียม อ่าในส่วนของขันหาไปแล้วนี่
ครับขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้คือขันหาเพราะว่าเขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกว่าสิให้เด็กน้อยกำข้าวสารนี่ก็ต้องอ่ามีในส่วนของขันหามันค่อยแม่นแม่นอีหลีเที่ยวเที่ยวแรกเข้ามาให้กำน่ะ
อืม ครับ แมน แมน แมน
แม่นมา เฮาบ่ได้เอาขันหามาดิ
งวดก่อนอันนี้หมายถึงงวดก่อนเนาะงวดก่อนเข้ามาได้ขันหามา
ก้อนๆอีหลี มาว่าซั่นดอก
อืมแต่ว่าพอเขาออกขันหามา
เข้าบนล่าง
เข้าบนล่าง
อืม
นะเคล็ดลับครับโบราณนี่ถึงบ่ได้
เคล็ดลับ โอ้จิมบ่ได้
ครับครับเขาต้องปฏิบัติตาม
ยังไงก็ต้องเชื่อคำโบราณว่าไว้เนาะโบราณว่าจังไหนเฮาก็วางซั่น
ครับเอา อืม เอาไปถอบันนี้ไป
ไป
มันโดนโพดไป เดี๋ยวน้องสิรับก่อนเนาะ
ไป อ่ะหน้าบ้านนี่ก็มีกล้วยทอดขาย อ่าแล้วก็มีอ่ากล้วยเป็นหวีขายมีลูกชิ้นขายพร้อม อ่าผู้ใดไก่ไปไก่มาเส้นดงน้ำเพื่อนก็มาแวะซิมกล้วยทอด อ่าบ่แม่นซิมมาซื้อ อ่าซิมซื้อบ่ได้ อ่าอ่ะนี่ก็ส่วนน้องแฝดก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วผ้าคือเอาผ้าเป็นคนจังซั่นนับย่างอย่างมันเด่นตะ
แอบมาครับผม
อ่าเอาผ้าที่ว่าเป็นคน
นั่นเดี๋ยวพาน่ะพูดไม่ไหมน่ะ
อืม
บ่เอามาเซ็ตลูกแม่
โอ้น่ะเห็นบ่
ขาหน่อยอัน
โอ้เนี่ย
นับแม่นนะ บักลาจะ
สั้น
อ่า
เอาก้อนอ้ายบ่
สั้นรีบๆใส่ละ
บาดนี้ผู้ใดสิกรรมก่อน
บักลาจะเอาก้อนอ้ายบ่
ผู้น้องกรรมก่อนบ่ อ้าวเข่าทั้งพี่ทั้งน้องเด้องวดบางหนึงนี่ก็ได้เข่าบนเข่าล่างแต่ว่ากรรมคนละศีล อากรรมก่อนลูก โอ้โหกรรมแล้วโอ้โหสุดยอดเลยครับ
เออโอ้ยครับเมื่อกี้นี่ขาสั้นยัดยัดยัดใจเลยอย่ากำแห้ง
โอ้บาดนี้โจมออกบาดนี้สิเคลียร์ข้าวสารออกน้ำ
ว่าเอาบักลาจะพึ่งบักลาจะ
ว้ายนี่กสิกรรมซ่อนแล้วบาดนี้อ้าวอ้าว
บักลาจะพึ่งบักลาจะ
มามาอ้าว
เดี๋ยวเราสิมานับกันบาทนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้โอ้ผู้น้องกรรมสิได้เลขล่างอีหลีนะคัน
คือส่งคือ
จำนวนนี่เนาะ
แมนแมน
โดยส่วนมากทุกงวดน้องกรรมมักออกเลขล่าง
เอาโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้น้องก็ได้เนาะ
โอ้เพิ่นนั่นบ่ได้กำไห้แล้วบาดนี้
บักลาค่อยเอาบักลาค่อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยกำลูกนับจัก
บักลา
บ่ได้บ่ได้กำไห้แล้วครับเห็นถือไปเก็บ
เบิดกัน อ๋อย่านเสียเปรียบครับผู้น้องก็ได้ผู้อายก็ได้
เอา บาดนี้พลาดบ่ได้เด้อบาดนี้
เอานับแม่นับแม่
คนน้ำหนาดีเส้นน้อยอยู่ไสเส้นน้อยไปนับเนี่ยเจ้านับหมาโน่นหั่นน่ะ
เอาเขาเขาเขาเป็นนั่น
มือบักลาตัวมือเร็ว
เอาเลย
อ่าเสียหน่อยก็จะเป็นผู้นับเอามาเบิ่งเลขล่างก่อนผู้ตาเขียนกับตาเขียน
เอานับเอาเด้อไปเด้อ
เอานับแล้วเด้อบัดนี้
หนึ่ง
เอฟซีวางเสียวันให้วัน
สอง สาม
ดีเด้อ
สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
เฮ้ยรุ่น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 
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองคู่ค่ะ
ยี่สิบสองเป็นอ่าสี่สิบสี่
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่เมตรโอ้ยอย่าว่าเลขออกตองตอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอ ฮะสี่สิบสี่บ่ยี่สิบสองเป็นสี่สิบ
แมน
ยี่สิบสองสี่สิบสี่แม่น
สี่มันบ่ อ๋อเขาเขาสินับซ้ำบ่หรือว่าเอาเลย
สี่สิบสอง
ทำไม
นับซ้ำอีกว่า
เอาอีกจากรอบดูเอาเอา
ข้าวสารบ่กี่เม็ดนี่บ่น่าสินับพลาดนะเอานับไปดู อะไร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เนี่ยคือสามอันนี้ว่าหันนะ
บอกเอาสิบเอ็ด
เออ
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
เป็นเอกฉันท์ครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองคู่คือสี่สิบสี่เมตร
ครับน้อง
อ่า คู่น้อง
น้องอาร์ต
น้องอาร์ต
น้องอาจ
เนาะ
น้องอาร์ตนับไอ้ยิบได้สี่สิบสี่เอา
อ่า บัดนี้เอา กำใช้อันนั้นอีกบัดนี้
เอาครับมานี่
เอาเอาเขียนไว้เด้อบัดนี้เด้อ บัดนี้น้องอีทให้น้องอาร์ตบัดนี้
น้องอีท
บัดนี้ถึงคิวน้องอีทครับพ่อพี่น้องครับถึงคิวน้องอีทแล้วนะครับเอาน้องอีทกำเลยลูก
ครับ เบิ่งน้องอีทแล้วกำเลยลูกกำเลย
กำเลยเก่งๆกำเลยลูก เนี่ยกำให้โชค เอฟ ซี เฮานี่เร็ว
รักกำไม่เร็ว
เร็วเอากำ
กำเร็ว
กำ
ถ้าจะเบิ่ง
โอ้ยิ้มยิ้มแล้วบัดนี้อารมณ์ดีเมื่อนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษ
ตามเร็ว
รับโชคแน่นอนเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
มีกะลีไล่
โอ้น่ะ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 โอ้ยเนี่ย โอ้
เอามากำกำเร็วเร็วเร็ว
กำบ่เนาะบาดนี้นะเอาเอานางกำลูกเอากำกำกำเนี่ยเอากำ
กำเร็ว
กำ แน่ เอากำลูกกำ อ่านั่นเอาเพิ่นนี่แห้งได้หน่อยบาดนี่ เห็นได้เนาะบาดนี่เนาะ
หยิบเอาซื้อจีเอามาอะไรได้เข้าไปมาละเออมาละเบิ่งเบิ่งยายยาย
เออเอาเอาเอานับนับนับเชียนหน่อยมานับ
เอาเส้นหน่อยนับเอาดีละนับง่ายมานี่เอา
ให้เบิ่งเบิ่งเนี่ย
หนึ่งสอง
เอามาบานนี้มันเลขล่างบ่เนาะบานนี้
เอา
บ่มือนี้สิให้งวดนี้สิให้สองตัวสั่น
หนึ่งสองสามสี่
จังค่อยซื้อง่ายนะน้องว่าสามตัว
ห้า หก เจ็ด
เอฟ ซี ซื้อยากว่าสั่น
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
นี
สิบเจ็ดเมตรครับ
่ สวยสวยสวย
สิบเจ็ดเมตร เอาสิบเจ็ดเมตรครับ
สิบเจ็ดเมตร
มาเฮ็ดถือใจแม่คู่แถนอบัตตาที่นี่
อ่า อืมสิบเจ็ดสิบเจ็ด
เอาบาทนี้ก็เป็น
อ่า
สรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สี่ สี่กับหนึ่งเจ็ด
อ่า
โอ้สี่สี่กับหนึ่งเจ็ด
อ่าสี่สี่กับหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับ
เอา
อ่าชัดเจนครับพ่อพี่น้องครับ
ค่ารวบ
อ่าเป็นจังไดเนี่ยครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็รุ่นไปตามๆกันนะครับสำหรับในส่วนของแฝดอีทอัตนะครับแฝดนำโชคอ่าซึ่งผู้น้องก็หยิบก่อนนะครับได้ทั้งเบิดสี่สิบสี่เม็ด ซึ่งสี่สิบสี่เม็ดนั่นก็อย่าลืมมาสี่มันมีสองตัวหลายครั้งที่แอดไปตามหลายสำนักเนี่ยเพิ่นให้เบิ้ลมาสี่สี่เองเสีย ออกสี่สองก็มีถมเถครับเพราะฉะนั้นแอดก็เลยลงเป็นสี่สองไว้นำ นะครับเนี่ยแฝดคนน้องหยิบได้กำได้สี่สิบสี่เม็ดอ่าแต่ว่าแอดก็เลยเขียนเติมมาเป็นสี่สองเพื่อบ่ให้พลาดโอกาสแล้วก็แฝดคนพี่มาเนี่ยแฝดคนพี่ หยิบได้สิบเจ็ดเม็ดครับพ่อพี่น้องครับซึ่งเลขสิบเจ็ดนั่นนะครับก็อย่าลืมมาหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันนะครับอ่าถ้าอ่าโดยส่วนมากที่ไปหันมานี่อ่า ไปเอาหลายๆสำนักมันมักสิเปลี่ยนจังซั่นเอาอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดชอบชอบก็จัดขัดก็ผ่านอ่าผู้ใดมีความคิดเห็นจังไดก็ใส่ดุลพินิจของแต่ละคนเอาแต่ว่าแอดก็เว้าสู่ฟังเพื่อเป็นแนวทาง นะครับขันชอบก็เอาว่าชอบก็บ่เป็นหยังครับนะครับขอโชคขอลาภจากการคำข่าวสารเล็กน้อยเนี่ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ที่จบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมขันมากขันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับพ่อพี่น้องครับอย่าลืมกดกระดิ่งอ่า มันสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆนะครับขันบ่กดกระดิ่งอ่าเวลาลงคลิปมันบ่แจ้งเตือนจังซี่นะครับพ่อพี่น้องเอาให้โชคดีมีชัยสุขุสุขคนครับพ่อพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ